ทุกคนสงสัยบ่เวลาคนเกิดลูกคือว่าเข้าเจ้าอยู่ฟื้นยู่ไฟหรือว่าอยู่มอกรัเนาะผู้เถ่าผู้แกรหรือว่าปูยาตายาาของเห่านี่มอทำมอตำมแย่เพิ่นจะเอาแฮแฮที่เฮาใส่วานตึกปู่ตึกป้านี่แหละเอามามัดไหวครึ่งไหวอยู่ทั้งคืนหรือว่าอยู่ทั้งหัวอยู่ทั้งหัวอยู่บนคนแม่ม่านนั่งคนแม่ม่านนอนเอาเลยยูไฟอยู่เตียงนั่แหละ จะมามัดไว้ทึ้งคืออยู่ทั้งหัวเพื่อยังเนาะเขาเห็นแบบนี้ไปเพื่อยังแล้วป้องกันอยัางแน่มีเอฟซีคนหนึ่งเนาะทำอายุนเขามาอายุนเลยไปหาขอมูลแล้วก็ไปทมภูฒถาภูแก่พ่อว่าเรื่องนน,นี้อายุนเองเนาะต้นเกิดน,น้องอันนีอยู่คำวานตอนนั้นไปเกิดอยู่บ้านมีอายุนเกิดอยู่บ้านน้องเมย์พอยายของมีอายุนนี่เราก็เห็นแบบนี้เนาะเราก็เอาแฮนี่มามัด คึงไหวมัดคึงไหวแล้วก็เห็ดธะนูธนูไม้ไผ่เท่านี้แหละเห็ดเป็นหนาเป็นยังป้องกันไหวอายุนก็คิดว่าเอินนะจาจะป้องกันสิ่งที่บอดี้สิ่งที่เขาแนมบรเห็นปูดพีปีศาจก็ว่ากันไปเนาะบนี้อายุนก็เลยหมดใ่ใจตอนนั้นแต่ว่าเมื่อมีเอฟซีมาทามคือแบบสี่อายุนก็เลยไปทามผู้ถ่าผู้แกขึ้นเนาะเห็ดแบบนั้นไปเพื่อย,ยังลรืมีที่ไปที่มาขึ้นแนวใดบอกเลยว่าเนาะว่าเหลืองเล่าแล้ว,ลวก็ที่ไปที่มานี่เป็นตยาดแห่งทุกคนก็เขาเสี็ด แบบนี้ขึ้นมานะอายุนไปทำผู้ถ่าผู้แก่มากเนาะกะถือว่ามาฟังน้ำกันเนาะที่ไปที่มาว่าจะมีความหนาสนใจขึ้นแนวใดย่อนไปสมัยตะกีตะกรเนาะมีมูบานแหงหนึ่งตั้งติดกับแค่แม่น้ลำลําเซ่เนี่แหละมีอยู่ขบครัาหนึง่งเป็นขบครัวที่ว่าเมียของเรานี่กำลัง ถือพาค่าทองหรือว,ว่ามีลูกทองก็เก่า <s> เดือนแหละแปดเก่า <s> เดือนถือว<ๆ>่าเป็นเดือนแห้มเดือนคล้องแหละมีอยู่มือหนึ่งผู้เป็นผัวหัน์ขือ,อยากกินออมกระหอกออมกระหอกออมนกออมนู้นนี่แหละมาเคขือมาแข็งหยอดมกบวบมักอึกอกลังงามอยู่สวนเราเราก็คิดว่าโอ้ถ้าได้สิ่งอ,อาหารสัตว์ปลานี่มาออมมาแกงใส่ดิ คือซีแซบเออแล้วก็คขดยากนึงมากอะพอได้ไปหาแหละคันว่าได้ไล่ก็เอาไปแหลกเปลี่ยนเอาไปคายเนาะเมียเราก็บไก่สิเกิดลูกแล้วเราก็เลยขอบเมียว่าเออวันนี้สิเขาปลาเด้อไปหาหล่าสัตว์ไปหายิงสาัตว์ก่อนเออไปหา,า,ก,ออปหาก็หอกกะแต่หานกหาโน,านูนี่แหละตามปลาตามดงแล้วเมียเลยถามว่าสิไปกระเพเราก็โอ้ยไปผู้เดียวนี่แหละ เมีย่ยคือเป็นห่วงนอ้องแนวถือผ้าคาดทองแล้วก็บ,บ่อยากให้ผัวเดินทางใกล้ว่าซะาเออย่านันสิเกิดเหตุการณ์บด่ดีผัวว่าโอ้ยบ่เป็นห่วงดอกนะบ่เป็นห่วงบอกบ่เป็นหยังพว่าหลังจากนั้นเนาะผัวก,ก็ดเกี่ยมเครื่องเกียเก่ยมคล้องเนาะเกี่ยมเขาเกี่ยมน้ำก็บทงพายหรือว่าทงยามแล้วแหละแล้วก็ปืนแก็บมีดปลายแหลมก็ย่างมุ่งหนา้าเข้าไปในปลา เข้าไปแล้วปลาที่เราเคยหาเนาะเคยหลาสัตว์นี่มันก็เริ่มหายากหาหยากรึไปกับหาบ่เห็นบัดนี่ก,ก็มันเป็นปลาไก่แค่หมู่บ้านเป็นน้อยผู้หนึ่งชาวบ้านเขาก็ไปหาคือจัดสั่นแล้วเนาะไปกับเขาไปแตด่ดงเดี่ยวมันก็อยากเบิดอยากอึดน่ำนะก็เลยข้ามอีกหน่วยผู้หน่วยหนึ่งไปหาข้ามผู้อีกหน่วยหนึ่งไปหาอยู่อีกผู้น้วยหนึ่งเพราะว่าแถวนั้นมันก็ห่างไกลจากบ้านคนแน่ เราก็โอ้บุคคดบุฟันมาสิไดมาไกลปานนี้เราอเออปกติกับสิไดนะมือนีคือจะว่าห้ายากแท้ไปพูดหน่อยนะแล้วขึ้นนะเราว่ายินอยู่ดอกผู้เท่าผู้แกเศา้าบานนออเพิ่นเาบอกว่าขันไปดวงบุแค้งแนบวยกงไ้ไปเพราะว่ามีคนเคยไปนี่แหละไปห้าลาสัตว์นี่แหละคณะว่าก้างเวทเนี่ยเขาบอกมันเป็นตะยานปลาใหม่มันตึบนะแล้วก็เวลาลมพัดมาเนี่ยคือจะว่ามีเสียงคนนี่ห้อง เสียงคนห่องเมื่อได้ยินเสียงหอง่องก็จะแสดงแล้วห่องในปานะคนขิงนี่ลุกขึ้นลถลุกขึ้นด้วยที่มือขสาเหตุเนาะเมื่อครั้งเขาก็บอกว่าเอออาจจะเป็นเสียงของผูดพีปีาศาจอาทันปลาหรือบอกับเป็นเสียงของพวกลิงพวกขางอืมก็มันกับเป็นแตหยานเนาะแล้วว่าเสียงกวางเสียงพ่านแต่ว่ามันเป็นแตหยาซะว่าล้วพูดด้วยนะฮะปกติชาวบ้านเขาจะบ่ไปดอกเขาจะหยาแต่ว่าเออในผ่านบดนนีน้ไป เนีเราอยากกินแห้งเดยไน้ต่างใจมากเลยบันทิลรอา้าเยบันทิลรอา้าคือจะวาาย้าหงย,ายา่างหนามกินกับเบิดระว่างที่ยางลงไปตามแคมหวยก็ว่าสิไปเอาน้ำหวยกินนี่แหละยางไปยางไปก็ไปเจอกับผู้เทาเป็นผู้หญิ่งเทาเใส่สินแต่ว่าเสือในโบไซ่ป้านม่นมย่านตรงเลงตรงเลงอยู่ เป็นผู้เฒ่าผมยาวดำผมนี่สีดำสีขาวหงอกเต็มหัวเนาะผู้เฒ่าแล้วก็จอบเบิง่งเอ๊ะเราไม่เฒ่าดิมาแต่ไซคือว่ามาหากินใกล้แทะมาเพิ่นกันเขาไปในกอไผ่จกักเขาไปหาอี้เจ้เนาะหาหน่อให,อหอม่บอกลวกห้า,หาย,ยังจักอย่างเลยแหละก,ก,ก็คุกคักคุกคักอ,อยู่ในกอหน่อใหม่ลวหาห้หาย,ยังแล้วก็บรรโลงแล้วก็จอบเบิง่งคือบ่เคยเห็นนะม่ใหญ่คือบ่คุ้นาคุ้นตาอันว่าผ่านผู้นี้เว้าอะ วันนี้เราก็เลยหองทามเออดูความว่า,าเฮนเป็นผู้หญิงเนี่ยเลยทามแบบเออไม่ไงเออเจ้ามาหาอีกซ่างเกิดตกใจเนอได้ยินคนเอิดแม่แนมไ,ไปเบิ่งเออเก,กิดเย็นว่าเป็นผ่านนี่แหละโอ้ยพพื่อแม่มาหาหนอไม้เออเอ,อ้าบ้านแม่อยู่ไซเพื่อนแม่อยู่ไซผ่านถามแม่ใไงเนี่ยก็ตอบว่าโอ้ยนี่แหละนี่นี่เพื่อนแม่กับโบกใกล้อยู่นี่แหละแม่ใหญ่อยู่กับผัวสองคน แต่ว่าพัวไม่ใหญ่ฮนออกไปหาคบหากินอยู่ผู้อยู่หน่วยอนึงเออไม่ใหญ่บ่มีแนวอยู่แนวกินก็นเลยมาหาหน่ัยโ้โหแบบน้นเจ้านี่ไปจังได้มาจังได้ไม่ใหญ่นะถามคืนคือจังว่ามากใกล้แท้คือว่าบุเคยเห็นเออบ่ย่านบ่มาใกล้โอ้ยย่านกันจักเสียดจังได้เลยแม่เอ้ยมาหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่แหละเมียผู้ขากระถือพาค้าทองไก่สิเกิดลูกแล้ว เมื่อผู้เฒ่าได้ยินแนวนั้นเนาะก็โอ้เป็นแต่อีต้นเนาะพูดว่าเออเมียถือผ้าคาทองไก่สิเกิดแล้วบ่แมน่นไก่สิเกิดแล้วเดือนแหมเดือนคล้องแล้วเมียใหญ่หนังอะไรแบเออข้าสั่นก็ออนกไปพักพอนอยุ่งกันเมียใหญ่ก่อนที่ลูกเบิง้งคือสีมาใกล้ขึ้สีอิดเมื่อยขึ้นสีอยากกินน้ำโอ้พอดีเลยไหมลูกก็อยากกินน้ำคือกันกำลังหามันหัวหน้าพองไม่ใช่ให้กินอยู่นี่โอ้ยบโบกินดอกคุณไปกินน้ำแม่คุณแม่ต้มไว้แล้วยาดเจ็บท้องเจ็บใส่กิน,น หนามบสะอาดไปกับไม่ไงกับผ้าไปเฮือนไปกับเป็นเฮือนเนาะเป็นเฮือนกระตูปก้างปลามุ่งด้วยยาค่าแอมด้วยไม่ต้องกุ้งนี่แหละเป็นกระเที่ยงยน้อยๆเนาะยยู่ยก้างปลาไปบร้กาไปหอนาะนไม่ไงกับอานหนาม,มาให้กินกินหนามวันนี้ผ่านพนันกัด กินน้ำกันละคือจังว่าแสบแสบน้ำเรานะกินละกัรผมซึ้อไว้อย่างนอนตัวเองกันยากมาเบิดมือกับเมื่อยแน่ก็เลยไม่ใหญ่เลยขอนอนพักพรก่อนเด้อเข้าหนึ่งเออนอนเอาแห้งได้ได้นอนหลุดหลวงนอนโลดมาพอดีไม่ญ่ก็เลยบอกว่าเออขั้นหลวงนอนถ่ายอยู่เฮือนเด้ออีเมสิไปคุดเอาหวานคุดเอาหวานเอาข้องดีให้เจ้าฟางเมื่อให้เมียเจ้าเพราะว่ามันเป็นยาดีเด้อบำรุงลูกบำรุงสตีนี่แหละเป็นยาดี ไหวสันดีและแม่สันเออขอบใจและไล่ได้แม่เด้อเออเออจะนอนพักผ่อนหรืลูก,ลกไม่ใหญ่นะบอกนะตั้งจต่นอนผ่านนุ่มหรืก็นอนพักผ่อนดรืดยข้อมอิดเมยก็เสือบรับไปรับไปมากมนียไม่ใหญ่นะครัเอาเป็นหวานเป็นหวานมากแลก้วก็เอาไปยัดใส่นในทงทงผ่าของผ่านพวกนั่นแหละที่ว่าหอยไหวก็หยัดไหวหยัดไหวกันด้นตเติบแล้วไปดิไก่ชื่อคำเหรอ พอดีผ่านนุ่นนมเลยก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็เลยโอ้ไม่ใหญ่เลยไก่สิคำสีเหมืดแล้วเออลูกคอกรับก่อนเด้อลูกเมีอย,ยอยู่เฮือนคลองท่าเออกรับกับกกๆๆมมลูกกรับสูงดีสูงดีมาเมื่อนาลูกสิมาแว่มาย่ำไม่สิหาของมาตอนเออบบเป็นยางมาก,กันนี่แลหละเฮือนซ่านไม่ใหญ่ก็อยู่นี่แหละเลาวก็สิทามไล่กับเก้งใจวเสียซ่านเอาเฮาได้มาพึ่งพาอาศัยไปแล้วอยากทามว่าเออไม่ใหญ่มาอยู่แบบนี้ อยู่จังได้ไปจังได้ะนะคือจะว่ามีเงือนหลังเดียวอยู่ในปา่าแล้วลูกล้านเด้สีทามไล่กับบึงคือจะว่าเก่งใจขงเขาหะนะกูหุ่นจักกันไม่มาบดนีกก๊ลังสินางเมื่อพอดีผ่านนุ่มก็เลยบอกว่าเออไมใหญ่ใส่ไม่ญใ่ใว่าเสียเอาหวานเอาของดีให้ให้ขน่อยเมื่อให้เมียเออมยหไ่ก็เลยโอ้ยเมยหญ่เอายัดไว้ในกระเป๋าจะได้ยัดไว้ในทงผ้าจะแล้วโอ้สันบออขอบใจได้เมยเด้อแล้วก็ขอยางลงเมื่อ มื่อวานนี้เราก็ย่างพ่อแต่ยางเขาบาดเนาะหอดบาดก็เริ่มคําแล้วย่างหอดบาดมันี้ย่างก่อนจะหอดเฮือนเราเฮือนเราอยู่ถ่ายมูบ้านเราก็ต้องได้พาถึงงานมอถ้ำมอถ้ำรวมมอหม่นนี่แหละอายุนขออภัยเนาะอายุนเป็นวัดเนาะเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยหนึ่งมัอนี้เราก็ย่างพอดีไปหอดเฮือนมอถ้ำพอดีนกแก้วที่ว่ามอถ้ำเลี้ยงไว้นกแก้วที่ว่ามันที่ว่ามันเว่อได้เนาะที่ว่ามันซ้อน ม,มันซ้อนคาบอกของคนนกแก้วก็เลยถ่วงขึ้นว่าเออวานพีปอบวานพีปอบยาพีปอบยาพีปอบปฏิพันธ์น,นมก็ตกใจห้วยเออนกแก้วนี่สมาสร้างวาแท้เรอาอก็บ,บริสุทธิ์ใจสนาะเราก็ยางไกลเือนมอมนไปเลยไปกหห็หอนเฮือนหอนเฮือนก็เลยบอกเมียอ,อ่ะให้เอานกเอาหนู ระหอกกระแต่ที่เรายิ่งมาได้อยู่ในท้องหันไปขวา้าไปขวา้าไปเห็ดกินนั่นแหละเราเองก็ไปอาบน้ำด้วยความอิดเมื่อยอาบน้ำ้วก็เขานอนพักผ่อนด้วยความเมยแต่ว่าผู้เป็นเมียก็เอานี่แหละเ,เอานกเอานูไปลกคน้นทอนค้นเนาะไปเพราะแต่ว่าสีขวา้าก็ะแนมเห็นเอา้าก็หอกใส่กระโบมีตับไตกระโบมีมาเบิ่งนกเบิ่งนูกกับเครื่องใน่มูย่างะนะตับไตใสพุงบุเรอก็คิดว่าเออเหรอ แล้วว่าผัวข่อยเพิ่นเพิ่นคั่วออกก้อนแล้วบ่เพิ่นเอาออกิีมไว้ก้อนแล้วบ่เพิ่นเนี่ยมันสนะิเน่านะเอออย่ามันสิเนา่าเพราะว่าเครื่องในมันจะเน่าก่อนเด้อครัาเป็นสัตว์เนาะมันจะเน่ามาจากทางในแต่ว่า,วาคัค่วเพิ่นขึ้นบนรถคกอีหยังมันออกซะมาเอาแต่เซออกเออเมียก็สงสัยไห้นะแต่ก็บ่ได้คิดช่างหลายดอกเนาะฮู้แต่ว่าเออตับไตใส่พุงบ่วยังแหละเลยออมเก็บมักบวอบมักบวบมักเคลือบเออมักแข็งออมใส่ผักใส่หญ้าเนาะให้ผัวกิน กินกินเขานมกันยาเมือแรงกินเขาแล้วเนาะกับเขานอนคนตะกอนกับบอด้มีกิจวัดอีกยังไล่เนาะเขานอนบัดนี้ตกมากลางคืนตกมากลางคืนพี่ไม่ใหญ่อะนะถือว่าอยู่ทั้งผู้นะเรากันนำ้ำหวานนำ้ำหวานนำ้ำห้อยยางของผ่านนมบนนั่นแหละยางลงมาจากผูยางเขาไม่ได้มูบาทมุ่งนาไปเฮือนไปเฮือนผ่านนมบนนั้นแหละ ไปกับไปซองเบงเข้นดึงหันซองเบงก็เห็นเนูผัวเมียน,น,นอนอยู่ในบ่อนอนแหอละเห็นเมียนี่ถือผ้าคาถองใหญ่ไม่ใหญ่หนูนก็เลยบอกว่าอโอ้อโโศกปากูแท้ๆไปนดอกูสิยหายมันเกิดลูกก่อนกูจะงสิกินบาดยวเป็นอย่งสิ่มกินบดพอมบดแม่บดลูกมันนี่แหละกูสิลงไปหากินเป็ดกินไก่ก่อนอหากินหมูก,กินมาตั้งขนานเนาะไม่ใหญ่นี่นก็ เขาไปในขอกมูก็ไปกินมูของซาบาดกินมูบันี้ตื่นเสามาซาบาดก็แตกตื่นเออเห็นว่ามูของตัวเองนี่ตับไตใส่พุ่ง,งเครื่องในนี่บวยั่งโมเมนตตะเือนเดียวสองสามลังเือนในมูบ้านบันี้เขาก็เอ้เขาก็มาตกใจเขาก็มาบวกกันได้บันีดมีเสื้อมีซิงมีซัดหายมันเขามากิน หมูกินมาเขาอยู่ในบ้านบ่เออเป็ดไก่ซึ่งคือจะว่าตับไตใส่พู่งโ่ย่งเขาเขาไปเบอกกันบนดน้ก็เลยไปแจ้งในบ้านในบ้านก็นตีของร่วมกันแล้วูกบ้านก็นมาแต่ละคนมาก็ถทามกันเออบ้างคบครัวกัว,ว่าใส่หมูข่อยนี่บบเลือแหละเออเป็ด่อยก็ใต้เออตับไตใส่พุ่งบบย่งจักเป็ดจักไก่แปลว่าพี่ปอบมันกิน มาแบบนี้เขาก็บอกเขาบอกข,ข,ขันสัตว์นี่มันโมแมนแล้วขันสัตว์นี่คือจังหวะโบยนฮอยตีนมันโบยนฮอยตีนมันแบบนี้ก็เลยพากันไปปรึกษากับหมอธรรมรวมหมอมนต์เนี่ยอาจารย์นี่แหละไปอาจารย์กันเบิ่งก็โอ้โหเลยนะเขนเป็นลักษณะจังสิจต้องแมนพี่ปอบเขามาในมูบานของเขาแล้วแหะวะแล้วก็ไปนรรั่งทำบานทึเบิ่งไปนรรไปั่งทำเบิ่งไปเขาบอกโอ้โหเ่ย มีคนพาเขามาบาดเด้อเออมีคนพามันเขามาในหมู่บ้านของเฮาเออไปเอาของมันมาแล้วมันนํามาอม,มาบปด้ผู้เป็นพวกับผู้เป็นผ่านที่ว่าเขาไปในปานะ่าเพิ่นก็ตกใจเนาะเพิ่นแต่ว่าเพิ่อนโมโหแล้วว่าเออสิ่งที่เพิ่นเอามามนะันเป็นยังเพิ่นก็บไร้คิดใส่เหลืองน,นอั้นเอกเพิ่นก็โอ้ยสมมตเป็นแต่ยานเถอะด้บพอดีพอด,ดีมอทาก็เลยว่าอยู่ในบ้านนฮะานี่มีบ่อคน กำลังถือผ้าคาดทองไก่สิเกิดลูกพิพัฒน,น์ก็ยกมือเนาะมีแล้วเออเมียเนี่ยภูขานี่แหละขสันเออไก่สิเกิดแล้วนี้เดือนแหมเดือนคล้องเลยเออขสันกรดีแลเออมือนั่นแหละเป็นมือที่ข่อยซีกำจัดผีปอบโตนั้นผีปอบนี่มันมาวนเวียนอยู่เข้อนคนถือผ้าคาดทองนี่แหละเพราะว่ามันจะมักเนี่ยกินกินเด็กหน่อยเลยมันได้กินข้าวเลือดใช่ไหมนะเออ มันจะมากินคนถือผ้ามือนาและมือขอเส็ดพิธีจัดการมั่นมอเบามาบัดนี้กัผู้เป็นผัวกับญาตเนาะกับเมื่อเฮือนก็ไปลอยเมียฟังว่ามอทำนี่บอกขึ้นแนวนั้นแนวนั้นบันนี้ผู้เป็นเมียกับญาติญาตก็เลยโอ้ยเนาะยานนี้ญาตแตัวเองถือผ้าคาทองไก่สิเกิดลูกแล้วญาติญาตก็เลยไปหามอทำอยู่เฮือนไปก็โอ้ยพอเถ่าเว้ย สวยลูกในท้อหลวงใน,งในยาดแห้งแหละเนีคือพอเทาเวอลเนี่ยในหลวงพญาดเออเราว่าเบิงกูสช่วยดอกแล้วก็น,นั่งทำเบิงแล้วก็โอ้ยนางเงยไปะนะเออเจ้าไปหาเอาหวานอยู่เฮืนเอนจะเด้อมีหวานอยู่เฮือนเจา้าเบิงเบิง,บงว่าพวเจ้าได้ไปเอาไม,าม้ไปใส่เนยมียก็คืดแล้วโอ้ยพว่าขอไปปลาไปผู้ได้มือนอ่ะก็เล่าให้มอ้มอทำฟังเนาะว่า,าออไปผู้ เขาไปในปลาไปหายิงซัดแล้วก็ไปได้หวานนินมากหวานที่ว่าพอดเทศคนเถาอาไห้มาแต่ปลาว่เาอมาไห้ผู้ชายานี่พ้นกินบัดเกิดลูกพีหม,มอทำก็ตกใจโอ้ยแมแ่อะแหละเออหวานตัวนั้นเลยเป็นหวานข้องพี่ปอบเจ้าหีแปเอาา้าไม้คอยโลดเออหอยเสียดพิธีกรรมมาผู้บินเมียอยินงน,นั้นเนัะนก็ตกใจก็เมื่อเฮือนก็ไปสอกห้าหวานไปก็ไปเห็นอยู่ในทงพายหงพัวก็ไปเอาหวานมาให้มอทำ มอทำก็เลยว่าเออมาคอยชีสวดพีที่ไว้บัดมือจะเกิดลูกเรามือนันแหละมือที่เขาจะกำจัดพีปอบตัวนี้พีปอบตรีมันเป็นพีปอบเทาพีปอบเท,าปปทวาแกกาแล้วเออมันเก่งแล้วขันโเห็ดมันคักนี่มันมันเอามันบปอยู่อันตอนมอทำบอกล้นะมาไมาดีกันล่อถา้าแต่ว่ากันยังเขามากินสัต์ของสั์เหลียกองชาวบานอยู่เรื่อย พวกพีตัวนี้มันกินบ่มีมืออิ่มอย่าเถอเนามันกินไปเลยอยากไปเลยสัตกระหล้มห้ใต้จากจนเึงขันว่าค่ายเป็นโตเปล่วควายตู่เป็นโตไปล่าเออมันหล้มมันกินตับไตไสพุงบ่ยังมาบันนี้วันเวลาก็ผพานไปมาบันนี้ผู้เป็นเมียผู้ทือผ้าก็เจ็บทองเกิดลูกก็เลยเอามาเกิดอยู่หันมอธรรมาเกิดอยู่หันมอรรมแล้วเล่าก็สวดมตนสวดในยังสะกดป้องกันไว แล้วก็เห็นพี่ทีรีต้องนี่แหละแต่ว่าเกิดบน,นี้พอตะคำมาก,กับปิดประตูไว้เออปิดประตูปิดหน้าต่างปิดปลงเอี่ยมใบเบิดแล้วเราก็สวดสวดมนอยู่ในเฮือนบันนี้พี่ปอบตวนหน่ม่ใมย่งต้องเป็นพี่ปอบอยู่ในผู้ด้วยนะฮะคือจะว่าเฮือนล่างนั้นเนาะขาเจ้าเกิดลูกมากก็ได้ยินเสียงเล็กน้อยไ้แล้วก็ได้ยินกินข้าวเลือด ยินเสนียงเด็กน้อยหายแแอ,อ่แต่ยินกินข้าวเหลือมันก็ลงมาจากน่วยผู้ลงมาในเวลากลางคืนชาวบานนี่เขานอนเบิดแหละปิดฟืนปิดไฟอัดปร,ประตูประตางนอนเบิดแหละนี่แต่เฮือนมอทำตัวานั้นแหละพี่ปอบเขามาในบ้านปับมาหอนเฮือนมอทำปับนกแก้วนกแก้วที่มอทำเลียงไหวอยู่นาบ้านมันก็ห้องขึ้นแล้วพี่ปอบมาแล้วพี่ปอบมาแล้วมาบันนี้พี่ปอบนั่ก็ย่งออกเฮือน ยางออกไปออกมามันเขาอนนีเพือนบ่ไดดยางออกไปออกมามันจอบเบิ่งกันนะบนี้มันกันแนมเขาไปบเห็นเนาะเนี่ยปิดประตูปิดช่างไวเบิ้ลละเพื่อนเพื่อนมอทำนะมันกันได้ยินกินข้าวเหลือมันกันเลียซบแลบแลบแลบเออเลียซพมันกันได้ยินเสียงเด็กน้อยหายมันก็แห้งอยากกินมันอะโอ้ยกูรอถามมาโดนแล้วมือดจนสันกูรอถามมาโดนแล้วมือดีแล้วกูสิกินมันคาคกูอดบ่ไวแล้วพี่ปอบเลยกัเข่าไปในเพื่อนมอทำกถีประตูเข้าไป พอถะพังประตูเขาไปปับก็ถือมอทำเอาแฮนิวานวานตึกใส่พี่ปอบด้วนะตึกใส่พี่ปอบขึ้นจะสันปัาพี่ปอบกระหล่ำลงดินโอ้ยห้องโอยหวนเจ็บปวดเออปวดแสบปวดห่อนออกห่อนห้องดินอยู่ดินอยู่ในแฮดินไปดินมากาก็จะนวดต๊เคลื่อนพ้าเคลื่อนลุกผุ่นแหละดินต๊เคลื่อนปับมันดีปองมันก็มันก็มีแฮนเราดินไปดินมาแฮนมันก็นขาด ขาดเพิ่งกำลังสิดุดออกจากแห่เพิ่งห้องดูความเจ็บปวดทรมานอ๋อหองกำลังสิแลีนออกนี้พระนหมมทำกับสวดมนต์คาถานี่แหละสะกดไหวสะกดไหวเพิ่งก็หลบลงหลบล่วงแลวครับดวงดวงวิญญาณดวงจิตของคนดีพุ่งออกไปจากโตัไม่ใหญ่นะพุ่งออกไปกับพระนไปเข่ามาดำไปเข่ามาดำไปเข่ามาดำที่ว่าเขาคนอยู่ในบ้านแหละเขามาดำขึ้นจะเส่็จแล้วอาจารย์เห็นมอทามเห็นก็เลยสวดสะกดไหว ส่วนวิญญาณของพี่ปอบสกดไวไวในไวในมาดาตัวนะั้นสกดไหไวแบบสะกดไหไวตลอดก้านเลยบัให้ยมันเขามาหาเขาสิงสูคนอีกต่อไปให้มันอยู่ในหลังของมาดาเลยมาบดีไม่หญ่นะครับหายไปเลยหายไปในแฮน่ะเลยหายไปแล้วก็เราจัดแลไวแล้วล่ะมาบดีมาทำอะไรวะเอาหวานมาหวานที่วเป็นเอาหายเป็นหวานพี่ปอบเราก็เอาไปสวดมนต์คาถาสะกดไหไวแล้วก็ไป,วกไ,วกไปฟังดิน ไปฟังดินไหวห่างจากนั้นเนาะเขาก็เลยโบ,บเห็นพี่ปอบนั่นอีกเลยแล้วก็พี่ปอบมันก็นอยู่ในหลังมาดามาดํานึ่งกับแรนะ่นเขาไปในปลาเลยออกปรกาเขามาบาดนค้นแล้วเขาไปในป่าเลยแต่นํานมากกับ,บุีไพโพพเห็นพี่ปอบแล้วบานีเขาจึงบอกกันว่าผู้เา่าผู้แก่เ่าจึงห้ามให้เฮานี่เอาแหนี่ไปวานโก วานน้าเพื่อนคนน้าเดินบานนี่นะเออวานน้าเดินบานหรือว่าเอาไปวานไปตึกหลินเขาเจ้าบอยเฮ็ดเนาะพอเขาเสือว่ามันเป็นล่างบอดีมันเป็นแมันเป็นล่างบอดีนอ้นะมันเป็นการแบบเฮาชีเสียดเชินเอาพีเอาซิงบอดีเขามาในมูบ่านนะนะันนี้ก็เลยเป็นทีมาว่าเขาเอาแฮ่นี่เนาะเอามาคึงไหวอยอู่บนเขาเจ้าเกิดลูก บ่อนข้าเจ้าเกิดลูกเกิดเต่านี่แหละเพื่อว่าป้องกันนี่แหละผูดพีพี่าจโดยจะเป็นเป็นพวกพีปอบเนาะพีปอบพ,ปอปพีกระซื้อพีกระหังพีชั่งนี่แหละต่างๆนนหน้าๆเนาะที่ว่ามันจะมากินเด็กหน่อยแล้วว่ามันด้กินข้าวเหลือเนาะนนี้แหละเขาก็เลยเห็นเป็นพิธีป้องกันแล้วก็สืบทอ,อดเสื้อถือกันมาจนถถวปัจจุบันหนีเนาะนยุนเองเสือว่าอยู่ประเทศลาวเขานี่ยัางไร้บาทไรๆมเมืองเนาะที่ว่ายังเห็นแบบนี้โดยเฉพาะเป็นเพือนไัเกิดลูกเอ เขาก็จะหาแนวมาป้องกันแหละบางคนก็เอาห้าฆ่าบางคนก็เอาผ่าเอามีดเออเอาปืนเอาสั้มาหอยมาแค้นไหวเนาะเพื่อป้องกันสิงบุดีเราดนีแหละแต่ละลักษณะก็ไม่ได้แห่เนี่ยแหละอยู่ในเห็นลายๆเนาะเอาแห่เอาผ่าเนี่ยออกไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสื้อที่ว่าสืบทอดต่อๆกันมาเนาะสมัยแต่กี้ตะกอนแล้วบันี้พอเมตาายเข้ากัสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วู้ใดที มีควบหูด่านหนีเนาะหรือว,ว่าออมีข้อมูลที่ว่าแตกต่างจากอายุนเอามาเล่านี่ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะอันนี้อายุนเล่ามากกับบทไม้คนว่าสิดเถือ100่อปล่อยเพื่อเส้นหรือว่าสิแบบเออแบบแบบคือครับของคนทั่วไปอยู่ตามมูบานของพาของมันนะนะบ,า,นบางคนบางฝื้นทีเขาอาจจะเห็นพิธีกรรมต่างนี่ก็มีเนาะกับ กับบ่าก็เนาะกัคอมเมนต์แหลกเปลี่ยนกันได้นะเออบาดข่อยเห็นแบบนี้แบบนี้เด้อเบายุนบาดข่อยแบบนั้นแบบนั้นบางคนก็เฮ็ตคือกันกับบ่ากันเนาะอ่ะเรื่องเล่ากับซีมีะมาณเท่านี้เนาะทุกคนเนาะถ้าทุกคนมักกับคือเก่าเนาะสวยกันก็ไลยยุนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจอยุนเองกับบอกไปนั่มมันกับโบสะดวกรเนาะเขาตันดั้งนะภาษาเหนือมันเป็นวัดอยุนเองกับบอกทั้งปากหายใจลำบากแนววาวไล่กับเมื่อยรู้สึกเมื่อย โอเคนะทุกคนเนาะกับซิมีประมาณเท่านี้เนาะผมได้เบิรงหมอนวิธีอีกอะขอขอบใจเดอ้อเจอกันในมือต่อไปในคลิปต่อไปเดอ้อทุกคนบ๊ายบาย